เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยมาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภาตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมือง เจอกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆเวลามงคลนะ 9 นาฬิกาหรือบาง ครั้งก็ออนไลน์ออกอากาศในช่วงเย็นนะคะก็ติดตามกันได้นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะขอนำเสนอ ช่วงเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะเป็นบทความการกำหนดความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความชำรุดบกพร่องของการขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าบางประเภทนะคะ วันนี้นะคะขออยากจะนำเสนอประเด็นนี้นะคะเติมเต็มสาระน่ารู้ให้คุณผู้ชมคุณฟังได้ฟังกันเพลินๆนะคะ ใครที่กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่นะคะก็สามารถฟังได้นะคะคล้ายๆเป็นหนังสือเสียงนะคะที่นำเสนอบทความ ที่เป็นประโยชน์นะคะเป็นสาระน่ารู้นะคะให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะในช่วงเติมเต็มสาระน่ารู้นั่นเองนะคะโดยทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเรานะคะก็ไปสืบค้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มานะคะ จากวารสารบทความทางวิชาการเข็มทิศกฎหมายนะคะ โดยคณะทำงานดำเนินการจัดทำวารสารบทความทางวิชาการด้านกฎหมายเพื่อเผยแพร่ในวงงานนิติบัญญัติสำนักกฎหมายสังกัดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปดาวน์โหลดอ่านกันได้เลยนะคะวันนี้นำเสนอ หน้าที่ 9 นะคะผู้เขียนก็คือคุณพัชรา พุกเศรษฐีเป็นวิทยากรชำนาญการพิเศษกลุ่มงานกฎหมาย 1 สำนักกฎหมายสังกัดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานั่นเองนะคะนำเสนอหัวข้อการกำหนดความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความชำรุดบกพร่องของการขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าบางประเภทมาดูกันค่ะ ปัจจุบันนะคะเมื่อเกิดปัญหาสินค้าชำรุดบกพร่องผู้บริโภคอาจดำเนินการตามข้อตกลงการรับประกันสินค้าถ้ามีนะคะตามเงื่อนไขที่ประกอบธุรกิจกำหนดและหากไม่บังคับตามการรับประกันสินค้าผู้บริโภคนั้นต้องอ้างหลักความรับผิดเพื่อชำรุดบกพร่องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งมีหลักว่าผู้ขายต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องของสินค้าอันเป็นเหตุให้เสื่อมราคาหรือเสื่อมความเหมาะสมแก่ประโยชน์อันมุ่งจะใช้เป็นปกติหรือประโยชน์ที่มุ่งหมายโดยสัญญาทั้งนี้ไม่ว่าผู้ขายจะรู้ถึงความชำรุดบกพร่องอยู่แล้วหรือไม่อย่างไรก็ตามนะคะแม้หลักกฎหมายจะระบุให้ผู้ขายต้องรับผิดแต่ก็ไม่ได้กำหนดรายละเอียดว่าต้องรับผิดอย่างไรซึ่งในทางปฏิบัติเมื่อผู้บริโภค แจ้งปัญหาสินค้าชำรุดบกพร่อง ผู้ประกอบธุรกิจจะนำสินค้าไปซ่อมแซม หรือหากยังพบปัญหาอีก ก็จะซ่อมแซมสินค้านั้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทางผู้บริโภคอาจจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างอื่น เช่น การซื้อคืนสินค้า การเปลี่ยนสินค้า การชดเชยค่าเสียหายจากการไม่ได้ใช้สินค้านั้น แต่โดยที่มาตรการเหล่านี้ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้นะคะ จึงส่งผลให้ผู้ประกอบธุรกิจและผู้บริโภคไม่สามารถหาข้อยุติ หรือข้อตกลงร่วมกันได้จนนำไปสู่การร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือฟ้องคดีต่อศาลนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางเข็มทิศกฎหมายนะคะ วารสารบทความทางวิชาการ วารสารชุดนี้นะคะ ได้นำเสนอ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ประกอบกับปัจจุบันค่ะ มีการซื้อขายสินค้าที่หลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็มีการผลิตสินค้าโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และมีขั้นตอนที่ซับซ้อน ทำให้ผู้บริโภคไม่อาจทราบถึงความชำรุดบกพร่องได้ ในเวลาที่ส่งมอบสินค้าค่ะ ส่งผลให้ผู้บริโภคประสบปัญหาสินค้าชำรุดบกพร่อง ทั้งที่ซื้อสินค้ามาใช้ได้ไม่นานนะคะ รวมทั้งการนำสินค้าไปซ่อมแซมก็จะพบปัญหาอุปสรรคหลายประการ ทั้งปัญหาคุณภาพสินค้าที่ต้องซ่อมซ้ำหลายครั้ง และแม้ที่เป็นที่แน่ชัดว่าผู้ประกอบธุรกิจไม่สามารถแก้ไขความชำรุดบกพร่องของสินค้าได้ ผู้บริโภคก็ไม่สามารถเลิกสัญญาซื้อขายเพื่อรับเงินที่จ่ายค่าสินค้าไปคืนได้โดยง่าย และอาจต้องฟ้องผู้ประกอบธุรกิจเป็นคดีในศาล ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและค่าใช้จ่ายมากนั่นเองค่ะ เรามาดู การตรากฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาความชำรุดบกพร่องของสินค้าในสัญญาซื้อขายระหว่างผู้ประกอบธุรกิจกับผู้บริโภคในต่างประเทศกันนะคะ อย่างในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้ตรากฎหมาย เมื่อปี 2518 นั่นเองนะคะ เพื่อกำกับดูแลการรับประกันสินค้าค่ะ ซึ่งกฎหมายตัวนี้ค่ะฉบับนี้ไม่ได้บังคับให้ผู้ประกอบธุรกิจต้องให้การรับประกันแก่สินค้าที่ตนขาย แต่หากผู้ประกอบธุรกิจได้ให้การรับประกันแล้ว การรับประกันดังกล่าวต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้นะคะ ทั้งนี้โดยการตรากฎหมายนี้นะคะเป็นกฎหมายระดับสหพันธรัฐทำให้สภานิติบัญญัติของแต่ละมลรัฐจัดทำกฎหมายว่าด้วยความชำรุดบกพร่องของสินค้าหรือที่เรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า Lemon Law มาบังคับใช้ โดยมีลักษณะสำคัญดังนี้นะคะ 1. กฎหมายใช้บังคับเฉพาะกับสินค้าประเภทยานยนต์นะคะ โดยแต่ละมลรัฐจะมีขอบเขตของสินค้ายานยนต์ที่แตกต่างกัน เช่น กฎหมายของมลรัฐนิวยอร์กใช้บังคับกับทั้งยานยนต์ใหม่กับยานยนต์ที่ใช้แล้ว ส่วนกฎหมายของมลรัฐมิชิแกนนะคะ ก็จะใช้บังคับเฉพาะกับยานยนต์ใหม่เท่านั้น 2. กฎหมายกำหนดจำนวนครั้งและระยะเวลาการซ่อมแซมสินค้าที่แน่นอน เมื่อสามารถกำหนดกลุ่มสินค้าที่กฎหมายบังคับใช้ก็จะสามารถกำหนดเงื่อนไขความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจให้ละเอียดชัดเจนได้ด้วยนะคะ เช่น กฎหมายของมลรัฐนิวยอร์กกำหนดให้กำหนดให้มีการ เกี่ยวกับความชำรุดบกพร่องนะคะ ณ จุดเดียวกันของรถยนต์ใหม่ได้รับการซ่อมแซมเป็นจำนวนตั้งแต่ 4 ครั้งขึ้นไปภายในการทำงาน 18,000 ไมล์แรกของเครื่องยนต์ หรือภายใน 2 ปีนับแต่การส่งมอบคราวแรกขึ้นอยู่กับระยะเวลาไหนเร็วกว่า หรือการซ่อมแซมทำให้ผู้บริโภคขาดประโยชน์จากการใช้งานสินค้าเป็นระยะเวลา 30 วันขึ้นไป ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะหรือกฎหมายของมลรัฐมิชิแกนค่ะกำหนดให้กรณีความชำรุดบกพร่องณจุดเดียวกันของรถยนต์ใหม่ได้รับการซ่อมแซมเป็นจำนวนตั้งแต่4ครั้งขึ้นไปภายในระยะเวลา2ปีนับตั้งแต่การซ่อมครั้งแรกหรือการซ่อมแซมทำให้ผู้บริโภคขาดประโยชน์จากการใช้งานสินค้าเป็นเวลาตั้งแต่30วันขึ้นไปในช่วงเวลาดังกล่าว 2ค่ะถ้าไปดูสหภาพยุโรปนะคะก็มีหลักการส่งเสริมการค้าเสรีภายในประเทศสมาชิกจึงมีแนวความคิดเกี่ยวกับการกำหนดหลักประกันทางกฎหมายให้แก่ผู้บริโภคนะคะ ในกรณีที่สินค้าไม่สอดคล้องตามสัญญานะคะหรือว่า non-conformity ซึ่งมีความหมายครอบคลุมทั้งการส่งสินค้าที่ไม่ถูกต้องตามสัญญาหรือสินค้าที่ไม่สามารถใช้งานได้ตามที่ควรจะเป็นหรือตามที่ผู้ประกอบธุรกิจได้โฆษณาลักษณะหรือว่าสรรพคุณเอาไว้ รัฐสภายุโรปนะคะได้ตราคำสั่งนะคะลงวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ว่าด้วยแง่มุมบางประการของการซื้อขายสินค้าบริโภคและการรับประกันที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยคำสั่งนี้ค่ะได้กำหนดแนวทางและก็สิทธิเรียกร้องของผู้บริโภคในกรณีที่สินค้าชำรุดบกพร่องซึ่งรัฐสมาชิกของสหภาพยุโรปต้องตราหรือปรับปรุงกฎหมายภายในให้สอดคล้องกับคำสั่งดังกล่าวแล้วก็ต่อมารัฐสภายุโรปได้ตราคำสั่งลงวันที่ 20 พฤษภาคม 2562 ว่าด้วยแง่มุมบางประการของสินค้าซื้อขาย ของสัญญาซื้อขายสินค้าโดยมีรายละเอียดที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1 ก็คือกฎหมายใช้บังคับกับสินค้าเป็นการทั่วไปนะคะโดยใช้กับสินค้าที่เป็นสังหาริมทรัพย์ที่มีรูปร่างแต่ไม่ใช้บังคับกับเนื้อหาดิจิทัลหรือว่า digital content หรือบริการดิจิทัลหรือว่า digital service นั่นเอง 2 ผู้ขายต้องรับผิดต่อผู้บริโภคในความไม่สอดคล้องของสินค้าที่มีอยู่ในเวลาส่งมอบสินค้าและปรากฏขึ้นภายใน2ปีนับแต่เวลาส่งมอบหากความไม่สอดคล้องปรากฏขึ้นภายใน1ปีนับแต่เวลาส่งมอบสินค้าให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะคะว่าความไม่สอดคล้องดังกล่าวนั้นมีอยู่ในเวลาส่งมอบเว้นแต่จะพิสูจน์ได้เป็นอย่างอื่นหรือข้อสันนิษฐานดังกล่าวไม่สอดคล้องกับลักษณะของสินค้าหรือลักษณะของความไม่สอดคล้องค่ะ 3 ผู้บริโภคมีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้ขายเยียวยาความเสียหายโดยวิธีที่ทำให้สินค้านั้นกลับคืนสภาพปกติโดยการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนสินค้าแต่หากผู้ขายไม่สามารถทำให้สินค้ากลับคืนสภาพปกติได้และสภาพความไม่สอดคล้องของสินค้าดังกล่าวมีลักษณะที่ร้ายแรงหรือเป็นที่เห็นได้ชัดเจนว่าผู้ขายไม่สามารถทำให้สินค้ากลับคืนสภาพปกติได้ภายในเวลาอันสมควรหรือการกระทำดังกล่าวจะสร้างความไม่สะดวกอย่างยิ่งแก่ผู้บริโภคซึ่งกฎหมายได้กำหนดให้ผู้บริโภคมีสิทธิ์ขอลดราคาสินค้าหรือยกเลิกสัญญาได้ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่ากฎหมายของสหภาพยุโรปไม่ได้กำหนดกรอบเวลาที่แน่นอนที่ผู้บริโภคอาจใช้สิทธิขอลดราคาสินค้าหรือเลิกสินค้าสัญญานั้นนะคะการพิจารณาสิทธิก็จะค่อนข้างยืดหยุ่นไปตามลักษณะของสินค้าและสภาพความไม่สอดคล้องที่เกิดขึ้นทางนี้เนื่องจากกฎหมายของสหภาพยุโรปใช้บังคับกับสินค้าหลากหลายกลุ่มจึงทำให้ไม่สามารถกำหนดเงื่อนไขอย่างเฉพาะเจาะจงได้ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อพิจารณาบทบัญญัติของกฎหมายต่างประเทศจากทั้งสองแนวคิดดังกล่าวแล้วจึงอาจพิจารณาได้นะคะว่าโดยที่ในประเทศไทยพบปัญหาความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นกับสินค้าในหลายประเภทเช่นเดียวกับในสหภาพยุโรปซึ่งหากไม่ได้มีการกำหนดเงื่อนไขความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจให้ชัดเจนอาจเกิดปัญหาในการพิจารณาว่าเวลาอันสมควรในการซ่อมแซมสินค้าแต่ละประเภทอยู่ที่เท่าใดดังนั้นจึงเห็นควรใช้แนวทางการตรากฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาความชำรุดบกพร่องของสินค้าในสัญญาซื้อขายระหว่างผู้ประกอบธุรกิจและผู้บริโภคของสหภาพยุโรปที่ใช้บังคับกับสินค้าหลากหลายกลุ่มเป็นต้นแบบ โดยจำกัดกลุ่มสินค้าที่ใช้บังคับแล้วก็กำหนดเงื่อนไขความรับผิดให้มีความชัดเจนนะคะเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปค่ะ เรามาดูสาระสำคัญกันสักหน่อยนะคะเป็นสาระสำคัญของร่างพรบความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้านะคะโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติ ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 อนุมัติหลักการร่าง เป็นร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าตามที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นผู้เสนอเพื่อกำหนดความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความชำรุดบกพร่องของการขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าบางประเภทเพิ่มเติมจากที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคในกรณีที่สินค้าเกิดความชำรุดบกพร่องให้มีความชัดเจนและสอดคล้องกับสภาพปัญหาในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นซึ่งสคบได้นำร่างพรบฉบับนี้ไปดำเนินการตามแนวทางการจัดทำและเสนอร่างกฎหมายตามบทบัญญัติมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2562 เรื่องการดำเนินการเพื่อรองรับและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายปี 2562 รวมทั้งได้เผยแพร่ผลการรับฟังความคิดเห็นพร้อมกับการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายให้ประชาชนรับทราบแล้วโดยสรุปสาระสำคัญดังนี้นะคะ 1. การกำหนดบทนิยามตามร่างพรบนี้ได้แก่ 1.1 ผู้ประกอบธุรกิจหมายความว่า 1. ผู้ผลิตเพื่อขายหรือผู้ว่าจ้างให้ผลิตเพื่อขาย 2. ผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย 3. นะคะผู้ขายหรือผู้ให้เช่าซื้อสินค้าที่ไม่สามารถระบุตัวผู้ผลิตผู้ว่าจ้างให้ผลิตหรือผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรได้ 1.2 ผู้บริโภคหมายความว่าผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อสินค้าจากผู้ประกอบธุรกิจอันไม่ใช่เพื่อการแสวงหาประโยชน์โดยตรงในการค้าหรือการประกอบธุรกิจ 2. กำหนดให้ร่างพรบนี้บังคับใช้กับสัญญาซื้อขายหรือสัญญาเช่าซื้อระหว่างผู้ประกอบธุรกิจกับผู้บริโภคในสินค้าดังนี้ 2.1 ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นเครื่องใช้หรืออุปกรณ์ที่ต้องอาศัยกระแสไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการทำงาน 2.2 รถยนต์ส่วนบุคคลและรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ 2.3 สินค้าอื่นที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา 3. กำหนดให้ร่างพรบนี้ไม่ใช้บังคับกับกรณีดังต่อไปนี้ 3.1 การขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าใช้แล้ว 3.2 ก็คือการขายหรือว่าให้เช่าซื้อสินค้าตามสภาพ ซึ่งผู้ขายหรือผู้ให้เช่าซื้อระบุไว้โดยชัดแจ้งว่าเป็นการขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าตามสภาพ 3.3 การขายทอดตลาด 4 กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจต้องรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าอันเป็นเหตุให้เสื่อมราคา หรือเสื่อมความเหมาะสมกับกรณีดังต่อไปนี้ 4.1 ประโยชน์ของสินค้าที่มุ่งหมายโดยสัญญา 4.2 ประโยชน์อันจะมุ่งใช้สินค้าเป็นปกติ 4.3 ประโยชน์อันจะมุ่งใช้สินค้าซึ่งผู้บริโภครู้จากข้อมูลของสินค้าที่ผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้แทนของผู้ประกอบธุรกิจได้เผยแพร่ให้สาธารณชนทราบ ซึ่งมีอยู่ในเวลาส่งมอบและปรากฏขึ้นภายใน 2 ปี นับแต่วันที่ส่งมอบสินค้าไม่ว่าจะผู้ประกอบธุรกิจจะรู้ถึงความชำรุดบกพร่องของสินค้าหรือไม่ก็ตาม โดยในกรณีที่สินค้าชำรุดบกพร่องภายใน 1 ปี นับแต่วันส่งมอบสินค้า ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าสินค้านั้นชำรุดบกพร่องในเวลาส่งมอบสินค้านอกจากนี้ผู้ประกอบธุรกิจยังต้องรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องในกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจเป็นผู้ติดตั้งหรือประกอบสินค้านั้น หรือในกรณีที่ผู้บริโภคเป็นผู้ติดตั้งหรือประกอบสินค้าตามคู่มือที่ผู้ประกอบธุรกิจจัดให้แต่คู่มือนั้นกำหนดวิธีการติดตั้ง หรือประกอบสินค้าโดยไม่ถูกต้องและครบถ้วน ต่อมานะคะข้อที่ 5 กำหนดข้อยกเว้นให้ผู้ประกอบธุรกิจไม่ต้องรับผิด เพื่อความชำรุดบกพร่องในกรณีดังต่อไปนี้ 5.1 ผู้บริโภคได้รู้อยู่แล้ว แต่ในเวลาซื้อขายว่าสินค้านั้นชำรุดบกพร่อง 5.2 ผู้บริโภคได้ดัดแปลงสินค้าโดยไม่รับอนุญาตจากผู้ประกอบธุรกิจอันเป็นเหตุให้เกิดความชำรุดบกพร่อง 5.3 ผู้บริโภคไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่จำเป็นและสมควรเพื่อการบำรุงรักษา สินค้าในคู่มือใช้งานนะคะ จนทำให้เหตุให้เกิดข้อบกพร่องในสินค้าต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงการกำหนดสิทธิของผู้บริโภคต่อผู้ประกอบธุรกิจ การกำหนดให้ข้อตกลงไว้ล่วงหน้านะคะ จากการศึกษาสภาพปัญหาการใช้กฎหมายเกี่ยวกับความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้านะคะ นี่เป็นบทสรุปนะแล้วก็การศึกษากฎหมายต่างประเทศที่เกี่ยวข้องรวมถึงสาระสำคัญของร่างพรบความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าดังกล่าวเนี่ยจึงอาจพิจารณาได้ว่าร่างพรบฉบับนี้จะมีผลทำให้ความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าของผู้ประกอบธุรกิจมีความชัดเจน ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประชาชนโดยรวมกล่าวคือผู้บริโภคจะได้รับการแก้ไขปัญหาความชำรุดบกพร่องที่รวดเร็วประหยัดและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เพราะจะมีหลักเกณฑ์และแนวทางให้ผู้ประกอบธุรกิจดำเนินการแก้ไขความชำรุดบกพร่องของสินค้า และเยียวยาความเสียหายให้แก่ผู้บริโภคได้อย่างเป็นธรรม อีกทั้งผู้ประกอบธุรกิจและผู้บริโภคจะได้รับทราบสิทธิและหน้าที่ของแต่ละฝ่าย เมื่อเกิดกรณีสินค้าชำรุดบกพร่อง รวมทั้งมีหลักเกณฑ์ที่สามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด ซึ่งการมีข้อกำหนดที่ถือปฏิบัติร่วมกันจะช่วยลดข้อพิพาทโต้แย้ง ที่อาจนำไปสู่การฟ้องคดีในศาลหรือการใช้ความรุนแรงระหว่างผู้ประกอบธุรกิจกับผู้บริโภค และยังเป็นการยกระดับความคุ้มครองผู้บริโภค รวมทั้งการผลักดันให้ผู้ประกอบธุรกิจพัฒนาคุณภาพสินค้า เพื่อลดปัญหาการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค กระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านคุณภาพและนวัตกรรมอันเป็นการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในการเลือกซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้เขียนมีความเห็นว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นการกำหนดความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้า ที่เกี่ยวข้องกับการขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าบางประเภทได้แก่เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ส่วนบุคคลรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็สินค้าอื่นที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาเพิ่มเติมจากที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์รวมทั้งการกำหนดมาตรการบังคับเพิ่มเติมที่เป็นคุณแก่ผู้บริโภคเช่นการพิจารณาความชำรุดบกพร่องข้อสันนิษฐานว่าสินค้าชำรุดบกพร่องในเวลาส่งมอบสิทธิในการบอกเลิกสัญญาหรือขอลดราคาสินค้าหากผู้ประกอบธุรกิจแก้ไขความชำรุดบกพร่องไม่สำเร็จและกำหนดอายุความต่างๆนั้นก็จะส่งผลให้เกิดประโยชน์ในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคในกรณีที่สินค้าเกิดความชำรุดบกพร่องให้มีความชัดเจนและสอดคล้องกับสภาพปัญหาในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นประเด็นนะคะที่ เรานำเสนอไปนะคะช่วงเติมเต็มสาระน่ารู้นั่นเองนะคะก็นำเสนอข้อมูลวารสารบทความทางวิชาการนะคะที่เกี่ยวข้องกันนะคะในเรื่องการกำหนดความรับผิดของผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความชำรุดบกพร่องของการขายหรือให้เช่าซื้อสินค้าบางประเภทต้องขอบคุณผู้เขียนด้วยนะคะคุณพัชรา พุกเศรษฐีเป็นวิทยากรชำนาญการพิเศษกลุ่มงานกฎหมายสำนักกฎหมายสังกัดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะเอาละค่ะวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองรายการทันข่าววุฒิสภาของเราต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายนะคะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันอันธิยาเนติรพิศักดิ์พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย